บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนสวัสดีครับน้องๆในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนซึ่งการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันเพื่อให้ชุมชนมีความเจริญรุ่งเรืองดังนั้นสมาชิกในชุมชนควรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆตามประชาธิปไตยครับ เราตามมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนมีอะไรบ้างระหว่างทางที่พลอยกับพ่อกำลังเดินกลับบ้านพลอยก็หันไปเห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังกวาดหน้าบ้านเอ๊พ่อคะเมื่อกี้หนูเห็นคุณลุงเขาเดินออกมาจากบ้านหลังข้างๆแต่ทำไมถึงมากวาดหน้าบ้านของคนอื่นล่ะคะทั้งๆท,ที่ไม่ใช่หน้าบ้านของเขาเองเพราะคุณลุงเขามีน้าใจยังไงล่ะลูก และสิ่งนี้ก็ยังเป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนด้วยจ้าซึ่งสมาชิกในชุมชนทุกคนจะต้องมีหน้าที่ร่วมกันดูอย่างลุงเขาสิลปกถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าบ้านของตัวเองแต่ก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดยังไงลหละจ้าถ้าอย่างนั้นหนูจะดูคุณลุงไว้เป็นแบบอย่างนะคะพ่อคะนอกจากจะมีน้ำใจอย่างคุณลุงเขาแล้ว หน้าที่ของสมาชิกในชุมชนยังมีอีกไหมคะมีสิจ้านั่นก็คือการช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจ้าแล้วเราจะมีวิธีการอนุรักษ์อย่างไรบ้างคะนั่นไงล่ะลูกเหมือนอย่างป้าคนนั้นไงที่ช่วยเก็บขยะในคลองซึ่งการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองไม่ดีนะลูกมันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมทำให้แม่น้ำเน่าเสียจ้า นอกจากที่พ่อและพลอยกล่าวไว้ข้างต้นแล้วเรามาดูกันนะครับว่าหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนมีอะไรอีกบ้างซึ่งบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนมีดังนี้ครับข้อ 1. การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลข้อ2การรับฟังข้อคิดเห็นของผู้อื่นและยอมรับเมื่อผู้อื่นมีเหตุผลดีกว่าใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาและความขัดแยง้ง ดูอย่างพลอยและเพื่อนๆสิครับคุณครูสั่งให้นักเรียนทุกคนจับกลุ่มเพื่อทำรายงานและหลังจากที่จับกลุ่มกันเสร็จเด็กๆก็ถกเถียงกันในการเลือกหัวหน้ากลุ่มให้เราเป็นหัวหน้ากลุ่มสิเธอมีเหตุผลอะไรก็เพราะว่าเราเก่งที่สุดในกลุ่มยังไงล่ะแต่พวกเราอยากให้พลอยเป็นหัวหน้ากลุ่มมากกว่านะใช่ที่พวกเราเลือกพลอยก็เพราะว่า ลอยมีความรับผิดชอบที่ดีแต่เราเก่งนะแต่เราเลือกเสียงของคนหมู่มากนะวันเพนเอาอย่างนี้สิเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทุกคนตกลงให้พลอยเป็นหัวหน้าถ้าอย่างนั้นก็ให้วันเพนเป็นรองหัวหน้าสิเราจะได้ไม่ต้องทะเลาะก,กันก็ได้ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มทำงานกันได้แล้วน้องๆเห็นการตัดสินใจของพลอยไหมครับ เราควรที่จะดูเป็นแบบอย่างนะครับเพราะพลอยใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาและลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับเราไปดูข้อต่อไปกันเลยครับข้อ3มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในชุมชนเช่นกล่าวขอโทษเมื่อทำในสิ่งที่ผิดหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายรู้จักการให้อภัยและกล่าวขอบคุณเมื่อผู้อื่นให้ความช่วยเหลือครับเช่นเมื่อเราเดินชนเพื่อนควรขอโทษ ช่วยเหลือคุณตาในชุมชนที่ถือของหนักเป็นต้นข้อ4ช่วยการรักษาสาธารณสมบัติและอาสาทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเช่นทำลายที่เพาะพันธุ์แหล่งยุงลายหรือที่แพร่เชื้อโรคไม่ทำให้เกิดมลพิษช่วยการรักษาและทำความสะอาดถนนวัดแม่น้ำลำคลองครับเช่นไม่ขีดเขียนกำแพงไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำหรือพื้นถนนเป็นต้น ข้อ5การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนและช่วยการรักษาประเพณีอันดีงามเช่นการจัดงานในวันสำคัญต่างๆการทำความสะอาดชุมชนการออกเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนการรณรงค์ให้สมาชิกในชุมชนไปเลือกตั้งผู้แทนของชุมชนเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกและนายกอบอตอเป็นต้นจากบทบาทหน้าที่ทั้ง5ข้อนี้ ทำให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยยังไงบ้างข้อที่1การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลข้อที่2การรับฟังข้อคิดเห็นของผู้อื่นข้อที่3มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในชุมชนข้อที่4ช่วยการรักษาสาธารณสมบัติและสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์หลังจากที่ครอบครัวของเพลินทำบุญตักบาตรกันเสร็จในเวลาบ่ายพ่อและแม่จึงพาเพลินไปที่วัดโอ้โหพ่อคะขนทรายไปทำอะไรคะเยอะเชียววันนี้เป็นวันสงกรานต์เราควรที่จะขนทรายเข้าวัดจ้าเพื่อก่อพระเจดีทรายจ้าไม่ใช่แค่ครอบครัวของเราที่ขนดูครอบครัวโน้นสิคะพ่อเขาก็ขนทรายมาเหมือนเราเลย แล้วเราขนทรายในวันสงกรานต์ทำไมเหรอคะอ๋อก็เราเชื่อกันว่าแต่ก่อนคนเข้าออกวัดกันบ่อยตาก็นำทรายติดไปกับรองเท้าเพราะคนไทยเชื่อว่าการนำของออกไปจากวัดถือเป็นบาปดังนั้นจึงเกิดประเพณีขนทรายเข้าวัดเพื่อเป็นการคืนทรายให้กับวัดและถือว่าเป็นกุศลด้วยนะลูกนี่ก็คือการมีส่วนร่วมในชุมชนตามประเพณีและวัฒนธรรมไงเหรอจ๊ะลูก ช่วยกันคนละไม้คนละมือคราวเนี้ยวัดของเราก็จะมีสายเพื่อไปทําประโยชน์จ้าหลังจากที่เราได้รู้จักกับหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนไปส่วนหนึ่งแล้วก่อนที่เราจะไปดูข้อ6เรามาเล่นเกมสนุกสนุกกันก่อนนะครับสิ่งใดที่เป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้วเรามาดูข้อ6กันต่อเลยครับข้อ6การเคารพกฎหมายและกติกาต่างๆและไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายเช่นการเคารพกฎจราจรไม่ฝ่าไฟแดงประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ลักขโมยของเป็นต้นและข้อสุดท้ายคือการร่วมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนเช่นไม่ตัดไม้ทำลายป่าไม่ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำ ไม่ปล่อยควันเสียสู่อากาศเป็นต้นรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนอย่างคุ้มค่าอีกด้วยครับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนนั้นหากสมาชิกของชุมชนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนชุมชนนั้นก็จะมีความสุขและเจริญก้าวหน้าครับ สายเดียวตอนรู้ถูกรู้ผิดเรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับเลือกถูกในข้อที่ถูกและเลือกผิดในข้อที่ผิดครับข้อหนึ่งชาวบ้านช่วยกันรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งผู้แทนข้อ2เบิ้มวาดรูปบนกำแพงบ้านคนอื่นเพราะเป็นงานศิลปะ ข้อสเต้ยทิ้งเสศจขยะลงในแม่น้ำเพราะง่ายดีอยู่ใกล้ทางเดินข้อสีอ่อบตแจกเงินในวันเลือกตั้งเพื่อช่วยกระจายรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนข้อ5เพลินร่วมประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทง เรามาดูเฉลยกันได้ครับน้องๆข้อ 1. ชาวบ้านช่วยกันรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งผู้แทนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนครับข้อ 2. เบิรมวาดรูปบนกำแพงบ้านคนอื่นเป็นการกระทำที่ผิดนะครับซึ่งเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสมบัติของส่วนรวมโดยการไม่ทำให้สศกรปรกค,ครับข้อ 3. การที่เต้ยทิ้งเศษขยะลงในแม่น้ำเป็นการกระทำที่ผิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับทางเดินก็จริงแต่เป็นการทําให้แม่น้ํำเน่าเสียซึ่งหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนที่ดีควรจะช่วยกันเก็บขยะนะครับข้อ 4. การที่อาบาตาแจกเงินในวันเลือกตั้งเป็นการกระทําที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งเป็นการขายเสียงถือว่าผิดกฎหมายครับข้อ5เพลินร่วมประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทงเป็นการกระทําที่ถูกครับเพราะเป็นการช่วยการรักษาประเพณีอันดีงาม และเป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนอีกด้วยครับรู้จักกับหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนกันไปแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามนะครับส่วนในคาบหน้านั้นเราตามมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้วเราคงต้องลากันก่อนสวัสดีครับ